กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู้ผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ บ้านเฮาพารวยสวัสดีพี่น้องนะครับเด้อที่มาตามแนวทางน้ำปูสี่หกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะโค้งสุดท้ายแล้วก็สิมาตาม ปูสี่หกไปน้ำกันเนาะครับเนาะ ออกมาแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ้านเฮาพารวยนะครับเด้อช่องหน่อยๆเนาะครับเนาะ
ซองซองละสิบสองบาทนะเจ้าเทียน
เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปกันเนาะครับท่านผู้ชมมาเบิ่งเลขธูปเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันพระเอ้ามันคือ มันคือบังไว้คือบ่มีตัวเลข ตัวเลขอยู่ฝั่งไหน
สองบาท อืมตัวละ
ฮะ มาเอาแนวทางแล้วปู่ ลูกหลาหมู่มาเอาโค้งสุดท้ายปู่
แม่ละจุดเป็นได้เพิ่นบ่อวย
อันนี้จุดตะหึงพอนี่ จุดมื้อเช้านี่เอาคือบ่มีตัวเลขปู่
แม่ละเกิดแต่ว่า
แล้วแล้วแล้วกูจะในร่างมันมีเรียนที่เบอร์
บ่มีเลขไม่เบอร์เพิ่นบ่ให้ตัวนี้
ว่าแม่ละจุดเก่าเนาะ
อ่า
โอ้ย
ผมมีเรียนที่เบอร์ก็ลองมือสิแม่เห็นว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้
โอ้บ่ให้บ่ให้ก็คือบ่ให้ติครับ
บ่ให้บ่ให้เลย
อ้าวขณะจุดมื้อเช้านี่มื้อเช้ามื้อนี้ก็วันพระ
บ่เรียกว่าถูกที่
เปลี่ยนไปลายอยู่
บ่ให้คือบ่ให้
โอ้ แสดงว่าผู้จุดนี่เพิ่นบ่มีโชคบ่ เพิ่นบ่ให้โชคให้ลาภบ่ เอาปูเคียงสำอางมาหลายแท้
ไม่ไม่หลายนี่ก็จะถือหมดแล้วมันที่สี่ที่สาม
ถือแล้ววันที่สี่ที่สามพุ่นน่ะ โอ้เคียงสำอางมีหมายเลขความหาเก้า
ก็จะถือว่ากันแล้วมันที่สามที่สี่เนาะมัน
อ่าถือแล้ววันที่สามที่สี่เด้ครับ
เขานำอยู่
โอ้
อ๋อไม่ได้มีตาดีไปได้เลยนี่
หาเก้า
ข่อยเบิ่งนำแน่
หาเก้าเอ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 าปูปูปูเบิ่งรถปู
แต่มีกล้องขยายบ่ล่ะ
ปู
ใส่อยู่ซื่อใด
บ่ครับผมเบิ่งอยู่อันนี่ครับอยู่กล้องนี่ครับหาหาเก้าครับ
อ๋อ
หาเก้ากับสองกับสองเก้า
เออ ได้ได้ได้ว่าฮอดที่นี่ก็พอแล้ว
ว่านี่แหละสิมาว่าว่านี่แล้วว่าไหนล่ะสิมา
กับสองเก้าปู ครับเก้าสองสองเก้าหาเก้าเก้าหาปู
ว่าเอาได้อเดี๋ยวจะน้อย
<laughs> ปูไม่เป็นไร
จับยังว่าท่านรู้
ดีได้มาท่านนู่น
โอ้ แสดงปู
ว่าวันมื้อนี้เพิ่นว่า
เอาปูปูติดงานปูไปธุระตัวนี้
แม่ว่ากันสิมาหาเพิ่นเลยว่าสิไปพาไปตอนเวลาซันเขาแล้ว
ไป ไปใส่ครับสว่างป่ะครับ
บอกว่าไปอำเภอพิบูลรักษ์
โอ้ ไปไกลนะครับ
ไปคารวะหลวงปู่
โอ้แสดงว่าผมมาท่านตัวนี้
อ่า เพราะว่าเพิ่นว่าแม่ออกสิมายามมื้อเช้าเพิ่นว่า ก็เลยให้ถ่าซะก่อน
โอ้ไปที่บุญรัต
มาเอากันกระดาษมา
<laughs>
อ่า ไม่ต้องเอาหลายตัวเราบนคู่เดียวล่างคู่เดียวเนี่ยเอาหลายเลยเถอะ
เอาแขนๆแล้วเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายแล้ว
อ่า มันจะได้เฮ็ดง่ายที่กันเอาหลายตัวเลย
แม่นอยู่ครับ เอ้า
บ่ได้นึกแต่ฝันว่า
บ่เอ้าบ่ถือเลขก็คิดบ่
ฮะ
ก็คิดบ่มาสร้างน้ำปูอยู่
บ่ได้นึก
ม
บ่
แต่ฝันว่าจะมาเห็นปูเนาะบ่เคยเห็นนะแต่ยินแต่ว่า
า อ่า
เจ้าที่บ้านไหนนั่น
ที่บ้านดอนหันนี่ล่ะ
เอ้าคือสิบ่รู้จักปู่
ก็ตุ้ยๆเรียนหน้าอำภามันอยากไปนอกนะ คนนั่นไปถามคนคนละว่าไปเบิ่งดวงตะเพิ่น
โอ้ใส่ผู้ใดขี่ไปผู้ว่าไปผู้
อีนั่งเก็บดอกไม้
ผู้ไปเก็บดอกไม้บ่ขี่ไปนอกไปประเทศใดแม่
ไปเกาหลี
ไปเกาหลีโอ้สิไม่มาถามปู่เบิ่งก่อนติ
ว่าเบิ่งน้ำปูบ่มันบ่มีผัว
เดี๋ยวแต่มีผ้ามีหลานเจ้าของต้องเบิดต้องมา
เรารู้จักข่อยบ่หั่นน่ะ
ที่
เออ อันข่อยเพื่อนมันพาไปเอายา
พาดบนเม็ดเดียวเลยบ่ปู่
เพื่อนแม่ไปเอายาในบ้านหมอได้ว่า
เอา
เม็ดเม็ดเดียวหางเดียวเลยบ่
บ่ให้
บนตัวเดียวล่างตัวเดียวละ
ไปวันยาแล้วหาจังมาเอา
ล่างเอาสองได้ไหมล่ะ
<laughs> เติมครับ
เติมไว้จักหน่อยนะ
โอ้ครับ
พอข้าผ่า ก็จะมีจัก
โอ้ยบุญหลายบาลาหลายตัวห้ามานั่นเฮาพอปูพอดี
แต่ว่าส่วนบนนั่นแต่ว่าก็ตัดได้เนาะปู่เนาะส่วนบน
เอาก็แล้วแล้วแต่อันแล้วแต่ถนัด
ห้าศูนย์เก้าศูนย์ก็ได้หรือหรือเก้าห้า
เออแล้วแต่สิตัด สิตัดเอาก็แล้วแล้วแต่มันเป็น
เอ้าเก้าห้ามันตรงกันกับอันเลขอันเครื่องสำอางตัวครับห้าเก้า
เออ เนี่ยล่ะก็เจ้าได้รางวัลที่สี่ก็เจ้าซื้อมาถวายเพิ่น
ว่าถึงรางวัลที่สี่
อืม
แต่เราว่ามันมีผัวว่า
จะได้ บ่ บ่มีผัวอยู่
นี่ล่ะเป็นแนวทางให้ได้เจอนี่บ่ต้องถามว่าอีหยัง
ครับ บ่ต้องถามว่าฝันดีบ่ติครับ
บ่ต้องฟังว่าฟันอีหยังอีหยังคือว่า
<laughs> บ่เล่าจักหน่อยบ่ครับ
เบิ่งเอาเลยบ่เราบ่ได้
<laughs>
เพิ่นห้าม
โอ้ห้ามแม่นบ่ครับ
เพิ่นห้าม
ทำได้เสียงเด้อ
อ่า แล้วก็
ได้เสียง
เบิ่งเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งเอานี่นี่บนนี่ล่าง
ครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะครับเนาะ
บนบนล่างเป็นล่าง
ก็ก็อย่าลืมกลับตัวเนาะครับเนาะ
แล้วแต่ที่ซับเอาบ่ซับเอาแล้วแต่
อืม
นี่ล่ะ
คือปูให้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
เท่านี้ เป็นแนวทาง บางก็ไปถ่ายบางอยู่นำเสานำเด้อ
อยู่เสาอยู่เสากับเลขตัวเดียวกันเนาะครับ
เออก็อยู่มีอยู่ให้ไปถ่ายเบิ่งเอา
ครับ
บางหันก็ออกอยู่เสาเนี่ยบางหันก็ได้
เมื่อนึงกับเขาอยู่เสาเนาะครับเนาะ
เออเขาอยู่เสา นี่คือว่าเพิ่นว่าเอาหลายตัวหลายเพิ่นนั่นได้เฮ็ดตัวกำแพงว่าซั่น
ขอขอ
เอา
น่าใน
ให้จัก
ซ้ำนี้
เฮ็ดได้น่าในเฮ็ดได้สร้างเนาะครับเนาะ
ผู้ขอให้จักใบในเด้อจะไปเสี่ยงโชคถ้าได้มาสร้างทำบุญ
เด้ครับทายเอาแม่อยู่เสาอั่น
นั่นนี่
หืมนี่บ่
อยู่เสาปู
นี่บ่ผู้เฮ็ดไว้ล่ะ
เรียกแล้วปูก็ติดไว้รถอยู่เสาอั่น
อืม
โอ้ยเจ้าก็สิมาควายมันข่อยหยังเจ้าก็เอาสาวนำเพิ่นนี่ไปหยังนี่
ครับแม่นอยู่ครับ
เออมากันแล้วก็
อ่า
อืม
อืม
เพิ่นเขาก็เขียนใส่กระดาษให้แล้วเพิ่นก็สิให้เบิ่งตัว
ความจำบ่มี
บ่มีก็ขอกระดาษนำเพิ่นนั่นเด้
สี่ก็รถสี่ก็รถครับ
เออนั่นล่ะเพราะว่า บ่ให้เป็นเป็นแนวทางให้นะว่านี่ละอืม
อืม
บอก เอฟ ซี เจ้าดีที่ไม่ให้ซอยขอรถน่ะ
ครับ
ถือแท้แน่นอน
โอ้ถือแก่แน่เนาะเอ้า
เอ้ยสิแม่มาสร้างมาสร้าง
กะสิทาตะเลขถือบ่ปู มาเฮ็ดมาเฮ็ดมาสร้างน้ำวัด
เอา บ่อันผู้อัน
มาเฮ็ดมาสร้างนั่น
ผู้ที่ผู้มีศรัทธาอัน
ครับ
เพิ่นผู้บ่เพิ่นบ่ซื้อเลขก็มีแต่เพิ่นอยากเฮ็ดแต่สร้างก็
นะครับ
ให้เพิ่นมาเฮ็ดตามศรัทธาเพิ่นนั่นล่ะ จะได้ จะได้หมายเลขบัญชีก็จังอัน เขียนเอา
เอ้าปูคือบ่คือบ่ลงน้ำรถก็ได้
ลงเลยก็ได้ให้เจ้าเขียนเอาไปก็ได้ตัว
บัดค่าอัน ค่า เอฟ ซี เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนำ
นี่แม่นี่แม่นี่แม่พ่อนั่น
ผู้สายบุญก็เจ้าผู้เจ้าบ่อั่นบ่ได้ ว่าเลขเข้าบ่เข้าเด้อครับ
เออเขาเจ้าอันอันเขาเจ้าผู้มาเขาเจ้ามักทำบุญเขาเจ้าว่าท่านมาดิ
ครับ
โอ้เจ้าจะไปเขียนอะไรครับปานนั้นเจ้าก็เขียนเอาตัวตัวเลข
มันมันจำบ่ได้แหมปู่ เขียนเอาเบิด
เขียนเอาตัวตัวเลขแม่จะไปเขียนเอานั่งปานนั้นน่ะ
เก้า
อันนี้เลขเสาโอ้เลขเสาปูปล่อยแต่วันที่สี่
ล่าง
เออนั่นแหละลงแต่วันที่สี่ลงให้
เอ้าเออวันที่สี่เนาะครับเนาะ วันที่สี่เรื่องงวดที่สี่
วันที่สี่
ลงวันที่สี่
ลงวันที่สี่
หลายตัวมันเจอกันใส่ก่อนเจอเด้อ
เอานี่เนาะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าเนาะครับเนาะ เอาไปพิจารณาไป
ไม่
แท็กซี่เคยมาพี่ติ
มาจะเขียนให้แต่หมายเลข
เคยมา เขียนหมายเลขปู่บ่
เคย เคยมาจังใดครับบ่เคยจังใดบ่มันสองปีแล้วบ่
ติจะมานี่
แต่มาตามปูอยู่นี่
อืม
มันจะขาดมาแล้วเจ๊
<laughs>
นี่ละเออเพิ่น
เอาครับ
ผู้ใดมีศรัทธาที่ทำบุญน่ะช่วยสร้างกำแพงน้ำปูปูก็สิเขียนหมายเลขกัน บัญชีลงให้เด้อนี่เด้อ เอฟ ซี
ไปติดอยู่เฮียนไหนลำผ้าไปนอก
มิดเลยนะ
สี่สี่ศูนย์ศูนย์ สามเก้าสามแปดศูนย์หนึ่ง
หลานเนี่ยมันกล้าผ่าว่า
ทอ โอ้ยอย่างธกสของกรุงเทพครับ
กรุงไทย
กรุงไทย
เขาสายตั้งคุณไปถามตัวเขาว่าจะหนึ่งไปว่า
นี่ล่ะเออ
ไล่ถามโอ้ยขอยรู้จักเขาเลย
นี่แหละหมายเลขบัญชีปูนี่
นะครับหมายเลขบัญชีผู้แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้ ส่วนแนวทางก็หาศูนย์เก้า
นี่ละ
เม็ดเดียวหางเดียวบน
อืม
ครับ
ตามเอาพิน
เรื่องนี้นั่ง
ส่วนล่าง
นั่งมานั่น
สองศูนย์สองหนึ่งนาะครับท่านผู้ชม
อัน
นั่งหยัง
มักกระจัดคัดกระพานตัวกันเนาะปูตัวหนึ่งสอง
กันไม่ได้ซื้อดอก เออกันไม่ได้ซื้อดอกเออ
ว่าแข็งแรงแล้ว
เขาบอกกัน
เพิ่นว่าจะไปเอาลาตัวเอาเท่านี้เพิ่นว่าเพิ่นบอก
แข็งแรงแล้วนะแดง
อืมครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้บอก
ได้สามรอบ
อันนั้นเพิ่นบ่ให้เว้าอันนั้น
ครับ
เพิ่นให้บอกแต่ตัวเลขเพิ่นว่า
ออกมา
ก็ส่วนบนกับพริกแพงเอาเนาะปูเนาะ
อ๋อก็แล้วแต่เนี่ยกลับไปกลับมาเอานะ
ครับแล้วแต่ ครับผม ส่วนหมายเลขบัญชีปู่ก็มี สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม แปด ศูนย์ หนึ่งเนาะครับธนาคารกรุงไทยเนาะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ครับ
เออ เออ จะร่วมทำบุญ สร้างกำแพงว่านั่น
อืม
สิบบาทเกียนเป็นปูน
อืม อ่าพี่น้อง
ปูที่กำแพงใหม่
ครับ
กำแพงมันเก่าแห้งแล้วมันสิล่ม
ครับมันมันล่มแล้วเนาะครับเนาะอ่ะ
เออมันล่มมันเรื่องเรื่องแล้วแล้ว
ล้ม ครับ
ได้หาไม้อันโอหาดินมาอยู่ไว้เดี๋ยวนี้
ครับ
เพิ่นก็เลยให้บอกซะนี่ต่อไปเพิ่นสิให้บนคู่เดียวล่างคู่เดียวจังซี่
ครับเข่าคือเข่าเนาะครับเนาะ
เออเพิ่น เอาแท้แน่นอน
โอ้ผมว่าเข่าแต่แน่นอนนะ
งานแก
ครับผม
ไปแรกมันก็
มาเขาไปโจก
ให้โจก้อนแรก
เดี๋ยวเพิ่นจะรับ
โอ้หาบ้างบ้างใช่
เออเหรียญบาทเนี่ยเข้าเหรียญ
เห็นหาเห็นคิดเอาว่าอะไร
เอาแท้แน่นอนเด้อ
โอ้เอาตอนเลยครับผม
เออ
เขียนเป็นน้ำ
อยู่บ้านอยู่ซอง
เอา
มันบ่รวยมันจะได๋
บ่จ้ะ
ท่านผู้ชมช่วงมัน
มันน่ะสบายแท้ที่อยู่
รวยๆ กันทั่วหน้าทั่วตาเนาะครับเนาะวันที่สิบหกมิถุนายนหกหาแล้วครับเด้อ บน หางเดียวล่างเม็ดเดียวเนาะครับท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาไป มักกะตามมามักกะพานได้นะครับเด้อ ท่านผู้ชมรวยๆแห่งส่งมันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม